ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอัศวินกันด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะผมก็มีอินเทอร์เน็ตมาแจกกันนะ ซึ่งช่วงนี้ผมก็สลับกันนะผมระหว่างลงคลิปไฮไลท์ อาร์ วี กับแจกอินเทอร์เน็ตนะครับผม ซึ่งว่างๆผมก็จะหามาให้นะ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับผมเงื่อนไขต้องไม่มีเงินอยู่ในซิมนะครับผม อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม อันไหนได้ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วย อันไหนก็ไม่ได้ก็ ก็ไม่ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามีตั้งสิบรหัสนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอันแรกเลยแล้วกัน เพราะผมอันแรกก็คือดอกจันเก้าสามห้า เดี๋ยวปิดเสียงก่อน ตื้อตัดตื้อตัดเต็มหมดแล้ว ปิดเสียง ปิดเสียง เป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้านะครับผม แล้วก็สี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ตสองกิกสามสิบวันนะครับผม ลองเอาไปใส่กันดูนะ ผมว่าสิบในสิบรหัสนี้อาจจะต้องมีสักอันแหละที่มันใส่ได้นะครับผม โอเค ดูอันต่อไปครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสี่สี่นะครับผม แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นสองกิกเจ็ดวันนะครับผม โอเค อันไหนถ้าไม่ได้ก็ทุกคนเข้าไปเชื่อมต่อกับ F วี พี เอ็น นะครับผม แอป วี พี เอ็น ใน Play Store นะครับผม มันมีอยู่ มันมีให้เชื่อมต่อนะครับผม ต่อไปอันที่สามครับผม ดอกจันเก้าสามห้า กูจะลบทำไมเนี่ย ดอกจันสี่นะครับผม แล้วก็สี่ สี่แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ตสองกิกเจ็ดวันนะครับผม ลองเอาไปใส่กันดูละกันครับผม ขอให้ได้นะ เป็นต่อไปอันที่สี่ครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันห้าสองนะครับผม สี่เหลี่ยม อันนี้เป็นเน็ตห้าร้อย เอ็ม บี นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่วันนะ เราเอาไปสมัครกันดูแล้วกัน ต่อไปอันที่ อันที่ห้านะครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นหนึ่งปีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> นะครับผม โอเค ต่อไปอันที่หกครับผม ดอกจันเก้าแปดเจ็ดนะครับผม เก้าแปดเจ็ดดอกจันสี่ห้าสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ตไม่จำกัดนะครับผม ดอกจันเก้าแปดเจ็ดดอกจันสี่ห้าสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้ไม่จำกัดนะครับผม ต่อไปอันที่เจ็ดนะ อันที่เจ็ดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ตหนึ่งเมกเจ็ดวันนะครับผม ต่อไปอันที่แปดนะครับผม อันที่แปดดอกเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันอ๋อขอไปครับผม อันที่แปดนี่ดอกจันห้าสามห้าดอกจันสี่นะครับผม ดอกจันห้าสามห้าดอกจันสี่สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นหนึ่งเมกสามสิบวันนะครับผม โอเค ต่อไปที่เก้าครับผม อันที่เก้าเป็นดอกจันห้าสามห้าดอกจัน ห้าสามสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นเน็ตสองกิกสามสิบวันนะครับผม ดอกจันห้าสามห้าดอกจันห้าสามสี่เหลี่ยม ครับผมโอเคมาดูอันสุดท้ายกันเลย อันสุดท้ายเป็นดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน เจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นเจ็ดเป็นเน็ตเจ็ดวันนะไม่จำกัดโอเคก็ มีเท่านี้นะครับผมซึ่งถ้าไหนได้ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่านะอาจจะ ภายในสิบอันนะผมคิดว่าน่าจะได้สักอันสองอันแล้วมั้งลองเอาไปใส่กันดู นะครับผม โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะก็ฝากติดตามให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมาก สำหรับทุกการติดตามเลยมาครบ หนึ่งพัน subscribe แล้วนะครับผมส่วนคนที่ยังไม่ ถึง หนึ่งพัน นะครับผมก็ไปดูย้อนดูคลิปของผมได้ผมผมมีแบบตัวช่วยนะครับผมในการเพิ่มยอด sub ของ YouTube นะครับผมซึ่งบางคนก็ยังไม่ถึงนะครับยอด sub ก็ยอด sub ยากแล้วนะผมแต่ว่าชั่วโมงการทำเนี่ยยากกว่าเยอะเลยชั่วโมงเนี่ยไม่ว่าให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยมันยากนะครับผมซึ่งต้องใช้เวลานะครับผมขอให้เวลาหนึ่งปีนะหนึ่งปี นะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ผมโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ